สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มีแบตสำรองจากแบรนด์ HOCO มาแนะนำกันนะ ก็ต้องบอกว่า ตัว HOCO เองน่าจะทานกระแสตลาดไม่ไหวนะ ในที่สุดก็ยอมทำออกมานะครับ เหมือนกับ ตัวแบตเตอรี่สำรองที่ขายดีมาอย่างยาวนานก็คือตัว Remax อาร์ พี พี ยี่สิบ นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็มาในชื่อ HOCO รุ่น เอ หก นะครับ คุณสมบัติเนี่ยแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับ ตัว Remax อาร์ พี พี ยี่สิบ เป๊ะเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบแบรนด์ HOCO นะครับ ก็ สามารถเลือกหาเลือกซื้อกันไปใช้กันได้นะครับ ก็ดีกว่าหน่อยนึงมีแถมถุงให้ใบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคที่กล่องกันก่อนนะครับ เหมือนกันเลย ตัวกล่องเนี่ยอ๋อตัวสินค้าได้มี สอง สีนะ พอดีวันนี้ผมหยิบสีดำมาเฉยๆนะครับ เขาเขียนว่าเป็น ยู เอส adapter ก็คือตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adapter ชาร์จด้วยนั่นเองนะครับ เป็นแบบเป็น travel adapter พร้อมกับ power bank หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ในตัวนะ สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะบอกว่ามี สี่ สี่ output นะครับ ก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็มีสาย สอง เส้นนะครับ เป็นสายสาย Lightning หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี ซี หนึ่ง เส้นนะครับ ในส่วนของการจ่ายไฟสูงสุดก็ได้สูงสุดที่ พี ดี ยี่สิบ วัตต์นะครับ ในช่อง Type C ช่องนี้นะฮะ แล้วก็ในสายในตัวก็จะชาร์จเป็นแบบ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์ธรรมดานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ในภาคอะแดปเตอร์นะก็เป็น switching นะครับ รองรับกำลังไฟได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องได้นะครับ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ประมาณนี้นะ สเปคก็อยู่ตรงนี้ มีมอกอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะ ก็เป็นสเปคทั่วๆไปของแบตเตอรี่นะครับ ผมตัดทิ้งไปเลยจะได้เร็วนะ เราเข้ามาดูที่ตัวแบตกัน โอเค สเปคคร่าวๆจะอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่า ตัว ตัวตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ชื่อรุ่นคือจริงๆมันคือชื่อรุ่นคือ จี เค หนึ่ง เอ หก นะครับ เขียนอยู่ตรงนี้นะสำหรับท่านที่งงนะ ก็รหัสตรงนี้น่าจะเป็นรหัส แบบ main รหัส main เขานะครับ แต่ว่าชื่อรุ่นใช้จริงๆก็คือ เอ หก นะครับ บอกว่าในส่วนของ power bank mode เนี่ยนะครับ หรือเวลาเราใช้เป็น power bank เนี่ยนะฮะ ก็จะจ่ายไฟนะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ ช่อง ยู เอส บี ซี ที่เป็นช่องแยกนะ ไม่ใช่สายในตัวนะ จะจ่ายไฟสูงสุดที่ ห้าโวลต์ สาม แอมป์ เก้าโวลต์ สอง แอมป์ นะครับ สิบแปด วัตต์ max นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ output ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ห้าโวลต์ สาม แอมป์ เก้าโวลต์ สองจุดสองสอง แอมป์ นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ พี ดี ยี่สิบ วัตต์ max ตรงนี้น่าจะเป็นโหมดของการที่เราเสียบปลั๊กนะฮะ แล้วก็ในส่วน ยู เอส บี เอ นะครับ ก็จะทำงานในระบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ นะครับ Qualcomm นะฮะ ก็จะเป็น ยู เอส บี เอ นะ จ่ายไฟที่ สี่จุดห้า โวลต์ ห้า แอมป์ ห้า โวลต์ สี่จุดห้า แอมป์ ห้า โวลต์ สาม แอมป์ นะครับ แล้วก็ เก้า โวลต์ สอง แอมป์ นะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ max นะครับ ช่องส่วนของ ยู เอส บี เอ นะ ในส่วน ยู เอส บี เอ เนี่ย ตัวใช้แบตหรือว่าเสียบสายน่าจะเร็วเท่ากันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเคเบิลในตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Type C หรือว่า อ่าเป็นสายตัว Lightning นะครับ ก็จะจ่ายไฟที่ ห้าโวลต์ สองจุดสี่ อ่า ห้าโวลต์ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ โทษทีนะครับ จ่ายไฟรวมนะครับ ในกรณีที่เราเสียบหลาย ๆ ช่องพร้อมกันก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ ห้าโวลต์ สาม แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ภายในเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับ วัสดุเป็น เอ บี เอส บวก พี ซี นะครับ น้ำหนัก สามร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัว แบตสำรองตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับ แกะกล่องออกมานะฮะ ก็จะมีคู่มือหนึ่งอัน มีตัวแบตนะครับ แล้วก็มีถุงใส่ให้นะครับ อันนี้คือถือว่าดีกว่ายี่ห้ออื่นหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงที่มีถุงมาให้นะครับ ถุงก็เป็นหนังๆรูดได้ไม่มีอะไร นะครับ มาดูที่แบตกัน แบตเนี่ยก็จะบอกว่าหน้าตาก็คือ อาร์ พี พี ยี่สิบ นั่นแหละ เพียงแต่ว่าก็เซาะร่องตรงนี้มาหน่อยทำเป็นลอนๆนะครับ ตรงนี้เขียนว่า หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ขนาดดีไซน์อะไรเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายเยอะนะ มันเป็นแบตที่มีขายมาอย่างยาวนานนะ ประมาณ ห้าหก ปีขึ้นไปนะฮะ ประมาณนี้นะ ด้านนี้ก็ปั๊มว่า HOCO นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นลอนๆดีไซน์เหมือนกับ ด้านนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดต่างๆของตัว Product นะครับ รวมถึงมีมอกเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เป็นขาปลั๊กนะครับ เวลาเราเดินทางนะฮะ ก็สามารถเอาไปเสียบแทนอะแดปเตอร์ใช้เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จได้เลยนะครับ พอเราจะออกจากที่พักเราก็เด็ดไปด้วยตัวนี้ก็เป็นแบตสำรองไปด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็จะมีช่อง Output อยู่ สอง ช่องนะครับ ช่องหนึ่งเป็น ยู เอส บี ซี นะครับ ช่องหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ จ่ายไฟตามที่ผมแจ้งไปนะ อันนี้เขาจะไม่ได้เขียนบอกไว้เหมือนกับของทาง Remax เขานะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องร้อยสายแบบสายกันตกนะครับ ตรงนี้มีปุ่มปุ่มหนึ่งกดมาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับ แสดงปริมาณแบตเตอรี่ใน ในตัวมันนะฮะ นี่นะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของสายในตัวก็มีสายในตัวอยู่ สอง เส้นนั่นเองนะครับ เป็นสายแบบ อ่า Lightning กับแบบ Type C อย่างละเส้น นะครับ สายก็ความยาวเท่าๆกันนะฮะก็เก็บแบบเดียวกันเลย นะครับ โดยโดยรวมก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับ เป็นแบบสำรอง ที่แบบเป็น all in one ในตัวทั่วๆไป ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ดีไซน์เนี้ยนะครับทำกันมาเกือบจะทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ที่แบบ มีปลั๊กแล้วก็ มีสายในตัวนะครับ แล้วก็มี socket output เนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มันเป็นแบบที่ใช้งานค่อนข้างแพร่หลายนะ แล้วก็ยังได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแบตเตอรี่ที่ผมขายในแต่ละวันก็จะเป็นดีไซน์นี่แหละ แต่จะยี่ห้ออะไรในสุดแล้วแต่นะฮะ แต่ว่า แน่นอนแหละ Remax ก็จะขายดีที่สุดเพราะเขาเป็นเจ้าตลาดของแบตดีไซน์นี้อยู่เขาทำมาเจ้าแรกอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะ แต่ว่านอกนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่ชอบยี่ห้ออื่น หรือว่าก้อนเก่าอาจจะเสียอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองหาซื้อเป็นยี่ห้ออื่นดูบ้างนะครับ สเปคมันเท่าๆกันนะครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างแต่อย่างใด นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จให้ดูนะครับ อารมณ์นะฮะสำหรับแบตสำรองรุ่นนี้สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้หรือว่าเคยดูมอนคือเจตนามันเป็น Travel Adapter นะครับอุ้ยโทษนะผิดสาย อ่าเดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จให้ดูก่อนแล้วกันนี่ใช้สาย Type C ลืม อ่าเสียบเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการชาร์จแบบนี้นะครับ อ้าวเดี๋ยวนะทำอะไรผิด ติดเคสนะครับ ขอโทษที อ่านี่นะครับ แบบนี้ เสียบไปก็ทำการชาร์จแล้วเราก็ด้วยความที่สายในตัวมันสั้นๆนะเราก็จะต้องถือมันไว้ด้วยกันอารมณ์ประมาณนี้นะครับหรือว่าเวลาวางก็อาจจะวางไว้คู่กันอย่างนี้นะครับเพราะว่าช่วงของสายมันมีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวแบตเตอรี่สำรองนะครับ HOCO เอ หก นะครับข้อดีข้อเดียวที่ดีดีกว่า Remax ตอนนี้ก็คืออ๋อมันถูกกว่าด้วยนะครับราคาน่าจะถูกกว่าประมาณร้อยกว่าบาทนะฮะราคาถูกกว่านิดหน่อย แล้วก็ ถูกกว่าตัว Remax ประมาณ น่าจะประมาณร้อยร้อยกว่าบาทได้แล้วตัวนี้ราคาจำหน่ายน่าจะอยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะครับถูกกว่า Remax ประมาณร้อยหนึ่ง นะครับ ก็สำหรับท่านที่ ยังไม่เคยใช้แบตเตอรี่สำรองแบบนี้มาก่อนนะครับคือผมอธิบายสั้นๆอย่างนี้แล้วกันเจตนาเนี่ยเขาคงออกแบบมาสำหรับท่านที่แบบจะไปเที่ยวแหละเพราะว่าเท่าที่ผมจำหน่ายมาเนี่ยก็ ส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะเน้นแบบซื้อแบตสำรองอันนี้คือแบบเป็น all in one นะครับแล้วก็เน้นไปทางไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะถ้าพกทุกวันเนี่ยผมว่าสำหรับ หมื่นห้าพัน ไซส์นี้มันก็หนักไปนะครับสำหรับคนที่ใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเหมาะกับการที่เราไปเที่ยวเมืองนอกหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็คืออ่าเราไม่ต้องพกอุปกรณ์ไปหลายชิ้นนะครับคือเราพกก้อนนี้ไปก้อนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็อ่าเวลาเราไปถึงที่พักนะครับเราก็สามารถเอาอันนี้ไปเสียบเข้ากับอ่าปลั๊กไฟของของทางที่เราไปได้นะครับในเวลาที่เราจะชาร์จผ่าน ผ่านอะแดปเตอร์นะตัวนี้เราก็ไปเสียบนะครับแล้วเราก็เอาสายมาเสียบตรงนี้นะครับสองช่องนี้เราใช้โทรศัพท์แบบไหนก็เอาสายมาเสียบมันจะมีอยู่ในสองช่องนี้แหละนะฮะ ก็ไปเสียบชาร์จที่โทรศัพท์เราทิ้งไว้อารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็เวลาเราจะออกจากที่พักเนี่ยเราก็แค่เด็ดลูกนี้ไปด้วยนะครับเวลามันชาร์จเนี่ยพอมันชาร์จตัวโทรศัพท์เราเต็มแล้วแบบนี้นะครับมันก็จะทำการชาร์จแบตเตอรี่สำรองที่อยู่ในตัวมันด้วยมีความจุ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็พอเราออกไปข้างนอกใช่ไหมฮะเราก็เด็ดลูกนี้ไปด้วยนะครับก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องพกอุปกรณ์พลุงพลังมากในการไปเที่ยวหนึ่งครั้งนะครับคือ เข้าที่เข้าที่พักเราก็เอานี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับออกข้างนอกตัวนี้ก็ใช้เป็นแบตสำรองนะครับก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างดีนะครับจึงทำให้มันจำหน่าย มาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับสำหรับตอนนี้ก็ HOCO กระโดดลงมาในตลาดนี้แล้วก็ท่านใดที่ชอบแบรนด์นี้นะครับก็ลองซื้อหาไปใช้กันดูได้ นะครับสำหรับ HOCO รุ่น เอ หก นั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ HOCO เอ หก นะเช่นเคยนะท่านใดสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับรวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะในส่วนของ ช่องทางออนไลน์นะครับก็ทางร้านจะมี Shopee นะครับมีไลฟ์ทุกวันนะครับแจกโค้ดสองร้อยบาทเกือบทุกวันเลยนะครับลองแวะเข้าไปดูกันได้นะครับจะซื้ออะไรก็ตามนะครับลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองร้อยบาทนะครับถ้าโปรโมชั่นนี้ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะอันนี้เอาวันที่ผมลงคลิปแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเข้าไปชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ